กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนมื่อนี่เฮากับซิมันหนึ่งตะไครยเสือกตะไครยวัวเขาเศดเป็นหลอกพ่อแม่พี่น้องเลยเดเป็นหลอกแล้วก็เตจ,จูดขีงห้าน้ำมื่อนี่กับพ่อแม่พี่นอ้องอ๋อไปดตามชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเด่นใส่รักตอนนนพ่อแม่พี่น้อง เสียกกระหนุ่มคนเนาะคนอื่นก็โอยเคมาหยองพ่องเนาะ เขาก็เห็ดเป็นหลอกไปนั่นนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเหียดกองไปไปน้อยหนึ่งอ่นเพิ่อกินเพิ่อกินอยู่หลอกไงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยนี่แหละเพิ่อกินก็เพิ่อกินอยู่หลอกไงนี่แหละตะไคร้ก็สีไปประมาณนี้แหละคือสีเห็นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ตะไคร้นี่ไปใส่ลักตัวพุ่นพ่อแม่พี่น้องเลยตะไคร้ก็สีกว้างประมาณ

<laughs> đó, tâm bạ sầu lưu bọ nó quay phía đông tam sầu hương lên hạng bưng này quay phía đông này sầu sầu tôm sầu thuốc cang quay phía đông mà sầu hương này hẹn sầu hương này bay hết bên lọp nừng quay phía đông nó chẳng bộ phun ta khải lái quay phía đông này, tôi này phun ta khải, ตั้มสิขังเฮือนนี่เลยผมเลยพี่น้องเลาปิดบ่วหอยมันขึ้นเฮือนเลยปิดน่นี่เลยผมเลยพี่น้องเลยนี่รักมาใส่รักหนึ่งอยู่นี่ผมเลยพี่น้องเลยรักมาใส่ปิดปิดลงนี่เลยเอาตะข่ายมานี่ประมาณเกาะเดียวถือว่าได้หลอกหนึ่งตัวนี้กัตัวนั้นก็เป็นสองหลอกผมเลยพี่น้องเลยว่าเขาตั้งถึงลักเศราเฮือนนี่ได้เดี๋ไปเสียักตัวไหนผมเลยพี่น้องเฮ่มาหนี่เลยนี่ ว่าคอกมันกีสิวประมาณน,นี้ก็ทั้งหมดเขาปุ๊กตูบใส่ในะอ่างปลานี่เคาถมอ่างปลาปุ๊กตูบใส่เห็ดเป็นห้านขึ้นเขาก็อยู่นี่เผามันนอกเลยทั้งเฮือนกีมันเอึ้องอ,อยู่นี่ก็ตัดคอกมาไน้นี้ตัวน,นี้ก็จงไว้เทิบมาจาังซีที่ได้อีดอกเนาะจากซาวไปโตผมเน้อง ได้แล้แหละตัวนั้นก็สีมากงอกผมเองพี่น้องเลยมากง,งอกเอาลังกระสีมาเทบิบลังกระสีเก่าแล้วมาเทิบนี่หลักเสาหัวกันย่งอยู่พ่อแม่พี่น้องหลายอันอยู่หลักหัวตัวนั้นก็เอาไปเห็ดหลอกตัวนั้นพ่อแม่พี่น้องหลักเสาอนะ่ะหลักเสาที่ว่าโตมนันนะน่ะ ตัวของแบะตัวนั้นพ่อแม่พี่น้องเลยตัวนั้นก็สิปลูกตัวนี้ก็สิเป็นหลอกนึงนี่พ่อแม่พี่น้องไปนี่สิได้สี่หลอกนะพ่อแม่พี่น้องเลยมาหั่นก็สิได้อีกหลอกนึงหั่นก็สวนปลูกหนะนี่ก็สวนหญ้าที่มันกินแบบเขาเห็ดเป็นหลอกอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยอ๋อโบเอาห้องลำทำเพลงหลายพ่อแม่พี่น้องไป ขุดลักเลยพ่อแม่พี่น้องขุดลักอุ๋ยเมาใส่เอาขึ้นใส่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยไปเอาเซียมก่อนเอาขุดอยู่บ่อน,นี้พ่อแม่พี่น้องเลยสึกนี่เลยสีกเลยสึกนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยสึกนี่เลย,เลย,เเลยตัวนี้ก็เป็นหลอกหนึง่งเด้อตัวนี้ก็เป็นหลอกหนึ่ง เอาแบงเนี่ยเด็กเอาตะข่ายี่แบงตัวนี้ก็เป็นหลอกใหญ่เลยเราไปอัดต้อนสวนไปปัญจา้าฮะโอ้ยพี่น้องนี่เสิงนี้เลยตัวนี้ก็สิงแหะมาเสิงกลางข่างลำไม้สังเภาเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเหมมานี้นี่ตั้มนี้นี่โอ้ยพี่น้องคุ้มหนึ่งอยู่นี้ แห็นมันนี่ก็สิได้อีกตั้มไปหันเขาก็สิมาแบ่งหลอกตัวนี้พ่อแม่พี่น้องบอกหามางเฮือนออกเลยนี่มันก็สิตั้มกับเสาตัวนี้พ่อแม่พี่น้องสื่อหลดไปนี่มันมีเสาหนึ่งอยู่หันแห็ตัวนี้ไปก็ตั้มเสาตัวนั้นได้พ่อแม่พี่น้องตั้มเสาตัวนัะ่ะ ก็เป็นหลอกนึงนี่ปลูกหญ้านี่สวนตัวนี้สวนตัวนี้เกิดค้อเก่ามันนี่ก็ดจะเป็นสวนมันกินงะออกมากออกไปเลยถึงว่าสีแมนดินน้อยพ่อแม่พี่น้องเไยนี่เขาก็สตันในนี่อีกนี่งวบุเขาตันเลยเธอหนึ่งงวบุพ่อแม่พี่น้องไปงอปวดเข่ามาเลยงัวบุพ่อรองอึงตันแล้วเธอหนึ่งงวบุมันล้มไปผูเลยพ่อรองอึงบมมีเวลาตัน คนอ้องอึ่งปะเลยย่างไปหาน้นไม้ทางนี้แน่เกาะขึ้นเกาะขึ้นกับมันตกลงวะกระบุวอมแหลนมามันตั้มตะนางไปเลยพอน้องอึ่งใช่ลักฮักซ้องลักปูลักดิ้นนี่กระล้มว่านพังมิได้สามสิบอย่างเนี้ยคนองอื่นเทคานเอาเลยวัหายมันหมดเนาะ หาตีหายางี้ยพ้นก็นสิได้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเลยเอา้าพ้นถักติดตามเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเขาก็มาหั่นก็นได้หลอกหนึ่งวันที่สี่หลอกหาหลอกถึงตัวนี้หาหลอกถึงโตปลูกหย่า่อแม่พี่น้องเลยหาหลอกถึงโตปุกหย่าหัวเขาจิกตีดมันดีครับดียลีพ่อแม่พี่น้องเลย หายรอดออกได้เลยตัวนี้ก็สิมาง,งอกนี่ตัวนี้ก็โอ้ยพี่น้องว่า,วามีสังกะสีน้ำเน๊ะใส่สังกะสีเขาจัดสันขอคอไปพุนเลย่อพี่น้องเลยสื่อมาโฮมไววโฮมไห้โฮมไว้ ได้จากเศร้าไปเขาก็ซียุดเพราะว่าเขาสิเลี asia, ้ยงได้แต่เศร้าไปโตในนี้นะกะว้ว่าเศป้าไปสองเลยเศร้าสามนี่แหละบริสโพลไปใส่ดอกสิปล่อยแต่อยู่ในเฮือนนี่แหละผมไม่พี่น้องเลยจะได้แต่ว่าเฮือนมันใหญ่เพราะผมไม่พี่น้องเลยอน้องื่นก็ยังขิดพิษตอกมาหลุดล่างกับโบมี่แบบนี้กระยามันเอาขึ้นไว้เมื่อหนาเมื่อในเพิ่งเถื่อมันได้ผมไม่พี่น้องเลยได้แล้วก็ซื้อยับง่ายใส่ชวยออกอีก เขาก็เห็ดเป็นหรอกพุ่นอีกพ่อแม่พี่น้องเลยหรอกตัวนี้ก็ปลาเมียนปลาเมียนหรืซื้มมมอมันเข่ามาเข่ามาลองเบิ้งพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเห็ดตัวนี้นะมันได้เงินเป็นก้อนแต่ว่าเขา,าสิไปปลูกมันปลูกอ้อยเพิ่นกับบ่มีดินมีดอนแล้วก็ลงทุนหลายใส่งบประมาณามหไรพ่อแม่พีน่น,น,น้องเลยจะขาดดันดินเหนียวห่วยโหตามแล้เดี๋ยวนี้เงินขึ้นเนาะ เป็นไรค่ะน้ำมันก็แพง <c oughs> เแต่ว่าเป็นป่าแบบนั้นเพิ่นไปดันให้ก็บ่ตามแล้่สาวสามสิบล้านบ้านนี้ค่ะเอาต่ออ,อ,กอีกบานนี้ก็โอ้ยเสียหนักเพื่อสิได้พ่อแม่พี่น้องเลยเผลอเห็ดไปเห็ดมาลุบเป็นหนีก็มีบางคนก็นได้ก็มีคือว่าแหละการค้าการข,า,า,รขายพายมันมันก็นขึ้นอยู่กับ ว่าเฮาสิวางแผนการแบบใดออกมาแบบใดผมเลยพี่น้องเลยผู้ยได้ก็ได้อิลีเห็ดอ้อยเห็ดมันกับว่าย้อนยังย้อนเผ็ดคลายปุ๋ยขายยังผมเลยพี่น้องเลยจ้าแต่ว่าสียาคลายรำมันนี่คนต้องอื่นก็คือว่าพอกินกับทั้งยากผมเลยพี่น้องเลยถ้าเราว่ายังนี่มีโอกาสย่างนี่ผมเลยพี่น้อง เอาปลูกเธอเดียวสามปีผู้จังได้ตัดมันเธอหนึ่งข้านเบียกตัดข้ากะกุ้มกีดอยู่ฮนแหละโอ้ยพี่น้องเลยยางนี่มีโอกาสได้แต่พวกมันพวกอ้อยนี่ยากโว้่พี่น้องเลยเอายางมันได้ใหญ่เลยสามปีผู้ได้เอาจังว่าอนาคตมันลงเธอหนึ่ง หรือว่าหาฮูกปีผูวนะผูวมันงามมีลีพรหมเอกพี่น้องเลยได้น้ำขี่ยางเนี่ยแต่ว่าฮิตจอ้อยมันฝนอ,อื่นหัวโบ้ไรทั้งปุ๋ยทั้งพิษสังสมบพิทั้งคาดุดคาดันโอ้ยเดี๋ก็เจ็บผัวพรหมเอกพี่น้อง <c oughs> เลยเลี้ยงแพะนี่มันลงทุนเตสี่หาล้านเริ่มแรกเอาเกล็ซื้อเอาเนาะซื้อลูกซื้อเต้ามันมาไงเต้วแบบ เป็นแม่นางอะไรเอ้ยกะว่ามันมานหรือว่าแม่เท้ามันสีได้ลูกอะไรอันว่าเฮาเลี้ยงนะพ่อแมอ่พี่น้องเห็ดเป็นจุดเป็นหลอกติดตามเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยกะสีได้ซื้อแผะเขากะช่วงหนาพลผูแหละหนาพลต้นพลปีสีมาผูแหละพ่อแม่พี่พพน้องช่วงนี้เขากะจะได้เห็ดตะไคร้ก่อน หาลักหาหัวเพื่อว่ามันสําเร็จแล้วก็หาหย่ามาปลูกผมเองพี่น้องเลยแรกแรกอีรีคือปัจจัยคือหย่าบอนเพิน่นต้นอาหารแรกแรกคือนงนำกับหย่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องผมมียังลายดอกต่อมาเลยทั่วเห็ดเท้าวหามันออกไปใส่ช้มาไปกินของเพิ่นนี่แหละมันก็นสิได้เงินแต่คำในตัวนี้นะผมเองพี่น้องเลยลงทุนหาล้านจีบ สามารถออกซิมหาร้านกว่าอีกซิมหาร้านแต่พอน้องอึ่งขายมานี่กินมานี่ที่เขาขายไปนำแล้วามาซื้อกินนี่ห้อยพอน้องอึ่งลงทุนหาร้านนี่เหยียบสามสิบล้านเลยนะพ่อแม่พี่นอ้องกันสิบวกกัวพี่กายนี่ก็เอาไปลินไก่เบิด์ตแปะแปดล้านจีบซื้อกินสามล้านสี่ล้านแล้วเขาไปซื้อกำไรมันมาเด้พ่อแม่พี่นอ้องมาขายขายแล้วไปลินไก่แน่ อดชี้เลี้ยงไก่คายอดหมามากัดมากินแบบสีนะฮะผมเองพี่น้องพอร้องอื่นว่าเลยคิดว่าโอ้เราต้องเราต้องบโเลี้ยงไก่นี่เพราะว่าวิวิทย์จนพรไปแล้วเลยปวดมาหาอยู่หากินหม้าปวดมาแกัดกินแน่จะก,ก็มาไล่เอาแน่แบบสีเฮาก็บุกเกิดในการสงสัยเอาเลยโบลี้ยงที่ว่าโตมันออกแต่หัวแต่เฮือนได้เอาเลี้ยงเลยเราชิเลี้ยงแบบว,ว่า โตที่มันหลอดตานางบ่ได้ <c oughs> คือเมื่อวานนี่แหละฝึกกระเลี้ยงในตานางแต่ฝืนปล่อยลงุงอันห้วยมันแหบกินแถวหวยแถวน้องแล้วฝืนกระเห็ดน,น้องตบเจือฝืนเห็ดหอยปีนเข่าฝืนคือผอองอื่นว่าออกไปแหละบบมีกับโกินซะย่ามีก็เป็ด ตัดต้นเขา่าบอกว่ามื่อหนึ่งแสนหาพวกกินกะสีบอกขึดบวกเครื่องมีแต่อยากหลักอยากกินน,นะนะมันตั้งอยากหลักของการกินน,นะนะพ่อแม่พี่น้องเลยพยายามนี่ก็ตัดต้นเขานะ่าเนาะหัวลมหนาวออกตัดต้นอ้อยต้นเขา่าเมื่อหนึ่งบุตรถือแสนหาผู้ตัดต้นเขา่าก็เป็นเงินนัน่นสามสี่ร้อยบาทเลย คลิปนี้ก็บอกว่าอย่างไรพ่อแม่พี่น้องกยกล่าวว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบิดสุขุสุขคนไปมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งบิดสุขุสุขคนนอนหลับได้เงินหนึ่งเนาะตื่นได้เงินแสนแบนเมื่อมาได้แก้วมันนี้โซกโซกให้่าได้มาผ่านมาให้่าได้มาวงเบียดขี้เดียดอย่างไรนี่ใกล้ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยมีแต่โศคกลับโชคดีเข้ามาบานในชีวิตสาถูกบายบาย